จบตัวบำเพ็ญ ถอยกลับมาจบตัวจบเองลูกไม่ใช่อยู่ข้างหน้าถอยกลับมาจบตัวจบเองนี่อะไรไม่ตัวไม่เอง ดีๆ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นกิจกรรมเรื่อยๆกิจกรรมไปเรื่อยๆกรรมกิจกิจกรรม จบกิจจบกิจลูกไม่ใช่ทำกิจให้จบนะจบกิจเองนั่นแหละ จบตัวจบเองจบตัวค่อยจบซะเอง ยุติตัวค่อยยุติซะเอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเรื่อยๆลูกเรื่อยๆทุกสิ่งอย่างพร้อมกันถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง พร้อมกันลูกนั่นแหละเรียกว่าจบตัวจบเองยุติตัวยุติเองสั้นหมดสั้น อย่าไปเยินเย่อสั้นหมดสั้นลูกขนาดสั้นก็ยังไม่ใช่เลยจึงต้องสั้นหมดสั้น ไปเยินเย่อทำไม มีแต่รูปแบบทางกรรมวิบากมันมีแต่รูปแบบทางกรรมวิบากที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นรูปแบบของกรรมวิบากทั้งนั้นเลย จบตัวจบเองยุติตัวยุติเองนั่นคืออะไรเล่า ก็ไม่สิ ไม่ต้องไปไหม้อะไร ไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละ ไม่ต้องไปจบอะไรลูกจบตัวค่อยจบซะเองนั่นแหละ วุ่นวายไปหมดมันไม่ได้วุ่นวายอย่างขนาดนี้ สิ่งที่ให้มันไม่ใช่ ต้องวุ่นวายเลยวุ่นวายกันไปเอง กรรมเวร